ในช่วงนี้นะคะก็
เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี
น่าจะพร้อมพอสมควรแล้วนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เป็นประธานพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เพื่อผู้พิทักษ์ป่าและชุมชนรอบป่า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนางวรรณฤดี กิจเจริญรุ่งโรจน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช และมูลนิธิ สืบนาคเสถียร และส่วนราชการต่างๆ ร่วมในพิธี
ต่อไปนะคะเป็นรถเข็น
ในโอกาสนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายกเหล่ากาชาดจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันมอบของใช้ที่จำเป็น อาทิตู้ยาสามัญประจำบ้าน เครื่องวัดความดัน ให้กับหน่วยงานในพื้นที่ มอบไม้เท้าสำหรับผู้สูงอายุ รถเข็นนั่งสำหรับผู้พิการ ชุดยาให้กับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า และมอบชุดของขวัญจากสภากาชาดไทย ให้แก่ประชาชนและผู้พิทักษ์ป่า
ชุดที่สองลุกเลยนะคะ
การออกปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในครั้งนี้ ได้ให้บริการประชาชนในด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไป การรักษาโดยวิธีฝังเข็มประยุกต์ ให้บริการด้านทันตกรรม ให้ความรู้ด้านสุขศึกษา และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วย ผู้ด้อยโอกาส มอบชุดของขวัญจากสภากาชาดไทย ยาสามัญประจำบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ให้แก่ผู้สูงอายุ และเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ใน 4 พื้นที่ของอำเภออุ้มผาง ได้แก่โรงเรียนบ้านแม่ละมุ้ง ตำบลแม่ละมุ้ง โรงเรียนบ้านกล้อทอ ตำบลแม่จัน โรงเรียนบ้านหนองหลวง ตำบลหนองหลวง และโรงเรียนบ้านแม่กลองใหม่ ตำบลแม่กลอง